แล้วก็บอกว่าจะมาขอขายของตรงเนี้ย เห็นพระอาจารย์บอกว่าวัดไม่ใช่ของฉันทำอะไรก็ทำเลยไม่
ก็วัดนี้ฉันไม่ได้ซื้อที่เขาก็ถวาย
ครับ
โบสถ์เขาก็ช่วยกันสร้าง
อ่า
ไฟเขาก็ช่วยกันออก
ครับ
น้ำเขาก็ช่วยกันจ่ายแล้วไหนล่ะคือของฉันไม่ใช่ฉันก็เป็นผู้อาศัยเหมือนอย่างเขาวัดเป็นที่สาธารณะ
ครับ
แค่เขาโยนหัวโขนปุ้งเอ้าพระอาจารย์แจ้รับหน้าที่เป็นผู้ปฏิบัติรักษาการแทนดูแลเจ้าวาดวัดนี้แค่นั้นเอง
อืม อืม ครับ
ถูกไหมเราต้องใจเขาใจเราอะไรช่วยได้ก็ช่วยกันนั่นแหละคือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
อา
คนพวกนี้ถ้าเขามีจิตใต้สำนึกเขาก็จะคิดได้แต่ถ้ามันฝังอยู่ในสันดานหรือเกินเลยสันดอนไปเนี่ยมันจะขุดให้ฟังมาเชื่อเราไม่ได้คนที่รับฟังคือคนที่แก้ไข
ครับ อืม ครับ
แต่ไอ้คนที่ไม่รับฟังไอ้ที่เขาเรียกว่าตะแบง
อืม
มันมีเยอะ
ครับ
คนเรามีสองย่านถูกไหม
ครับ
คนเรามองแต่หน้าแต่ไม่มองกลับหลังติคนอื่นได้แต่ไม่เคยเอากระจกส่องหน้าตัวเองเพื่อติตัวเอง
อืม ครับ
ไม่เคยรับฟังอะไรเลย
อืม
ว่าว่าว่าแต่ถามในไอ้พวกที่ว่าปีหนึ่งทอดกฐินพระป่าให้วัดกี่บาท
ครับ อืม
ทำบุญให้วัดกี่บาทต่อปี
ครับ ครับ
ถูกไหม
ครับ
มันมีอะไรหลายๆอย่างคนเราพระอาจารย์ไม่เคยสนใจคนพวกนี้ถ้าเก็บคำของคนพวกนี้มาไว้ในหัวนะ
โอ้โฮ
เรานี่คือคนบ้า
ใช่ครับ
พระพุทธองค์พระพุทธเจ้าโดนมากกว่าเรา
อืม
ทำไมท่านยังไม่สนใจเลย
อืม
ถ้าเราตั้งต้นที่จะทำคุณในคุณงามความดีเรามีเป้าหมายที่จะทำจะไปสนใจกับอะไรกับไอ้พวกเสียงพวกนี้ไปพระอาจารย์ย้อนกลับไปว่าหลวงพ่อกวยเนี่ยฉันเนี่ยเกิดไม่ทันหรอก
อืม
แต่ฉันได้เรียนกับปู่ทรงรอดเล็ก
อืม
เป็นศิษย์ในสายหลวงพ่อกวย
ครับ
ฉันไม่เคยเอ่ยปากบอกเลยว่าอาจารย์แจ้คนนี้เป็นศิษย์หลวงพ่อกวย
อืม
มีใครมั่งเคยได้ยินจากปากว่าฉันเป็นศิษย์หลวงพ่อกวยฉันบอกทุกคำว่าปู่ทรงรอดเล็กเป็นอาจารย์ของฉัน
ครับ ๆ
แต่มีครูใหญ่คือหลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดบ้านแคเป็นครูใหญ่
อืม อืม
ที่เราเคารพปู่ทรงเคารพใครเคารพครู
อืม ครับ
หลวงพ่อกวยเราก็ต้องเคารพหลวงพ่อกวย
ครับ ถูก
แล้วก็มาเคารพลูกศิษย์หลวงพ่อกวย
ครับ
ก็มันเป็นทอด